เพิ่มเป็น 2,000 บาทแล้วนะฮะเมื่อวันก่อนนะครับผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับว่าเชิญ1คนเนี่ยได้ 1,900 บาทตอนนี้นะครับเพิ่มเป็น1คนเนี่ย 2,000 บาทแล้วนะครับเพื่อนไปดูรายละเอียดกันเลยนะฮะ รอบที่แล้วผมบอกว่า 1,900 นะฮะดูนะครับผ่านไป2วันนะครับ ขึ้นเป็น 2,000 แล้วนะฮะต่อ1คนนะครับเนี่ยแค่เราไปเชิญเพื่อนมาเล่น TikTok นะฮะ1คนเนี่ยได้ถึง 2,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ วัน2วันก่อนเนี่ยผมบอกเพิ่งจะลงคลิปไปนะครับว่าได้ 1,900 ครับตอนนี้ได้ 2,000 แล้วนะเพื่อนๆนี่นะครับเป็นโอกาสที่ดีของเพื่อนๆเลยนะครับที่เราจะได้ หารายได้ออนไลน์นะครับหารายได้พิเศษนะครับหาเงินพิเศษจากออนไลน์ของTikTok ง่ายๆเลยครับแค่เราสมัคร TikTok นะครับแล้วก็ กดลิงก์ของเรานะครับเชิญเพื่อนเนี่ยฮะเชิญตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดเชิญครับวิธีการเชิญผมสอนไปหลายครั้งแล้วครับก็กดตรงคำว่าเชิญตรงนี้เลยครับเนี่ยครับกดคำว่าเชิญครับ นี่ครับแล้วให้กดคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์นะครับหาตัวนี้นะครับคัดลอกลิงก์ก็กดไปเลยครับกดคัดลอกลิงก์ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ออกไปเลยนะครับออกไปที่ Facebook นะฮะออกไปที่ YouTube นะฮะไปวางลิงก์ของเราคอมเมนต์ที่เพจคอมเมนต์ที่คลิปต่างๆนะครับเชิญเพื่อนครับมากด สมัคร TikTok นะครับ คนที่เขาสมัครเนี่ยนะครับเขาก็ได้เงินนะเพื่อนๆคนที่สมัครลิงก์ของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเขาทำตามครบตัวอย่างที่ เคยแชร์ไว้นะครับก็คือเล่นวิดีโอนะครับวันหนึ่งนะครับนี่นะครับ รับรางวัลเลยครับวันหนึ่งนะครับ ดูคลิปวิดีโอคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยอย่างน้อยนะครับ30นาทีต่อวันครับจนครบ10วันฮะจนแถบวันนี้ครับครบ1วัน3วัน6วันและ10วันเนี่ยเขาก็จะได้ 1,200 บาทเลยนะครับไม่ใช่ว่าได้เฉพาะเพื่อนๆครับของเพื่อนๆก็จะได้ 2,000 บาทนะครับถ้าเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเล่นครบ10วันนะครับจนแถบวันเวลาเนี่ยขึ้นเต็ม10วันเนี่ยครับวันแรกก็จะขึ้นแบบนี้นะครับวันแรกก็คือต้องเล่นเลยครับแต่มันขึ้นแบบนี้ก็จริงนะฮะเพื่อนๆก็ต้องเล่นอีก30นาทีนะครับมันจะไม่ขึ้นเป็น2วันนะครับไม่ขึ้นเป็นมันคือมันขึ้นแถบให้อย่างนี้ก็จริงวันสมัครวันแรกนะฮะแต่เราต้องเล่นวิดีโอให้ครบ30นาทีเหมือนกันฮะตั้งแต่วันแรกที่เราสมัครบอกแล้วนะครับว่าเขานับให้ตั้งแต่วันแรกนะฮะก็คือต้องเล่นตั้งแต่วันแรกที่สมัครให้ครบ30นาทีเลยนะครับก็คือดูวิดีโอกดไลค์กดคอมเมนต์แชร์ ให้เพื่อนๆบ้างนะฮะตัวนี้ก็จะถูกต้องตามวิธีการเล่นของ TikTok นั่นเองนี่นะครับตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหม ดูแถบวันเลยครับนี่ครับ พอได้เสร็จนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูนะครับเพื่อนๆหลายคนว่าถอนเงินได้ไหมเดี๋ยวผมกดถอนเงินให้ดูนะครับมันสามารถถอนได้จริงๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเดี๋ยวผมถอนให้ดูเลยครับผมถอน500บาทนะครับเพื่อนๆแค่กดเข้ามานะครับ ผมถอนไป 4,000 แล้วนะครับเพื่อนเห็นไหมฮะตรงนี้ถอนไป 4,000 แล้วนี่ครับเดี๋ยวผมกดถอน500บาทนะครับเพราะว่ามันจะถอนได้15บาท50บาทแล้วก็ 2,500 บาทนะครับตัวนี้ก็คือสามารถเติมเป็น True Online ต่างๆเติมเป็นเงินโทรศัพท์ก็ได้นะครับตัวนี้สามารถทำได้หมดทั้ง AIS True Move dtac แล้วก็ TrueMoney นะครับตัวนี้สามารถเติมได้เหมือนกันแต่ผมจะถอนเป็นเงินสดเข้าธนาคารนะครับผมกดเลยครับ500 บาท โอเครอแป๊บนึงครับเพื่อนนี่นะครับอันนี้ก็คือใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือธนาคารก็สามารถไปเพิ่มบัญชีตรงคำว่าเพิ่มตรงนี้ได้นะครับไปใส่บัญชีธนาคารแล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆของเพื่อนไปนะครับแล้วก็ผมใส่เรียบร้อยแล้วผมก็จะกดถอนตรงนี้นะฮะ นี่แค่นี้นะครับแล้วกดยืนยันอีกทีหนึ่ง แค่นี้นะครับเงินก็จะเข้า ในบัญชีของเพื่อนๆที่สมัครไว้เรียบร้อยนะครับผม โอนไว้ที่พร้อมเพย์นะฮะตัวนี้ก็เงินก็ไม่เคยมีปัญหาก็เข้าทุกครั้งที่ผมกดถอนนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจนะครับก็สามารถไป เชิญเพื่อนๆครับมาเล่น TikTok นะฮะได้เลยนะครับนี่ครับผมถอนไปแล้วคะแนนก็จะเหลืออยู่5ล้านกว่าคะแนนครับนี่ครับก็จะได้500กว่าบาทอันนี้ก็ เป็นวิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยครับ